มาดูข่าวคราวอุบัติเหตุกันบ้างค่ะ เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นรถบรรทุกพ่วงนะคะ บรรทุกเสาเข็มเนี่ยเต็มคันรถเลยเกิดเบรกแตกขณะที่กำลังลงลอดทางลอดอุโมงค์อะค่ะ แล้วก็ปรากฏว่าก็เสียหลักไปชนเข้ากับรถเนี่ยเสียหายไปถึง 15 คันเลยค่ะ ไม่ได้ฟัง นี่ค่ะ กล้องหน้ารถคันหนึ่งนะคะ วิ่งลงอุโมงค์ทางรอด ดาราสมุทรตำบลวิชิตอำเภอเมืองที่ภูเก็ตค่ะ ก่อนที่จะเห็นรถบรรทุกที่วิ่งมาเลนซ้ายฝั่งตรงข้าม พุ่งชนรถกระบะสีดำพุ่งข้ามเลนมาอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ รถยนต์เนี่ยเสียหายไปถึง 15 คัน การจราจรก็คือติดขัดเลยค่ะ เป็นทางยาวเลย รถหลายคันเสียหายบางคันพลิกตะแคงพลเมืองดีและเจ้าหน้าที่ช่วยกันงัดรถนำตัวผู้บาดเจ็บออกมาพบผู้บาดเจ็บมีอาการแน่นหน้าอกค่ะ เจ้าหน้าที่จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล ส่วนสาเหตุเบื้องต้นมาจากรถบรรทุกเบรกแตก หนึ่งในคนขับรถที่ประสบอุบัติเหตุนะคะเล่าถึงนาทีระทึกว่าเห็นรถที่ถูกชนเนี่ยลอยหมุนอยู่กลางอากาศก่อนตกลงมาที่หน้ารถของตัวเอง โดยที่รถเนี่ยไม่เป็นอะไรเลย เชื่อว่าเป็นเพราะเหรียญพระที่ห้อยอยู่ที่คอเนี่ยนะคะ
โดนคันแรกก็หมุนตีลังกาเลยหมุนติ้วเลย แล้วก็มาชนคันวอลโว่ที่ลากไปเมื่อกี้ คันวอลโว่ ก็ตีลังกาเหมือนกันบินมาแล้วก็มาชนคันนี้รถผมจอดทัน ก็คันนั้นกำลังจะทับ แต่ไม่ทับวอลโว่ก็มาชนคันนี้ต่อ แล้วมันเลยลงไปครับเขามีสติมาก ถ้าเขาไม่ลูดซ้ายทุกคันจะแบนหมดเลย
ใช่ครับ
นี่ครับ
หลวงปู่ทวดรุ่นไหนอะพี่
รุ่นแรกครับเสมา
นี่ของพี่คันไหนเนี่ย
ผมคันนี้ครับ
รถไม่เป็นไรเลยนะพี่นะ
ไม่เป็นไร
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้รีบย้ายรถที่ประสบอุบัติเหตุออกไปค่ะ แล้วก็กลับมาใช้อุโมงค์ทางลอดดาราสมุทรได้แล้ว เมื่อช่วงเย็นวันนี้นะคะ เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บไป 3 คนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ในจำนวนนี้มีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย 1 คนค่ะ แล้วก็ทั้งหมดได้รับอนุญาตจากแพทย์ให้กลับบ้านได้แล้วนะคะ ส่วนคนขับรถตำรวจสภ.วิชิตก็ได้ส่งตรวจหาสารเสพติดปริมาณแอลกอฮอล์แต่ก็ไม่พบค่ะขณะที่ค่าเสียหายรถบรรทุกพ่วงก็มีประกันภัยประเภทที่ 3 วงเงินคุ้มครองประมาณ 600,000 ก็คาดว่าน่าจะไม่พอนะคะพอรถเสียหายไปตั้ง 15 คัน เดี๋ยวหลังจากนี้คงต้องมีการตกลงกันเพิ่มเติมค่ะ
ค่ะ
เกินวงเงินที่ทำประกันไว้ซึ่งทางเราก็ได้อธิบายข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายให้กับผู้ที่ได้รับความเสียหายทุกคนทราบ นะครับว่าต้องให้ทุกคนเนี่ยไปทุกคันเนี่ยไปประเมินความเสียหายแล้วก็มาเจรจาพูดคุยกันกับทางตัวแทนของบริษัทประกันแล้วก็ให้ผู้ ขับรถยนต์บรรทุกเนี่ยไปประสานกับนายจ้างให้ทราบด้วยว่า นายจ้างอาจจะต้องลงมารับผิดชอบเรื่องค่าเสียหายด้วยเพราะว่า อยู่ระหว่างทำงานในทางที่จ้างอยู่ใน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ